การใช้กฎแรงดึงดูดที่จะมีผลลัพธ์แบบง่ายๆ ด้วยการใช้สูตร lifestyle creation formula นั่นเองค่ะอ่าอันนี้นะคะเป็นความรู้ระดับโลกของเดวิดคาเมล่าซึ่งก็เป็นกูรูในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งวันนี้ครูเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังกันทำเป็นวงกลมสี่ช่องขึ้นมานะคะ รู้แค่สี่ข้อเนี่ยแต่สามารถที่จะทำให้เรานั้นออกแบบชีวิตได้ดังที่เราต้องการเลย นี่คือข้อหนึ่งเนาะหนึ่งคือ think like a god หรือว่าการคิดแบบพระเจ้า หมายถึงว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นความคิดที่มีพลังงาน ถ้าเราคิดแล้วเราเชื่อ มันย่อมเป็นไปได้ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะ ดังนั้นนะคะเวลาที่ครูสอนคอร์สอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งนักเรียนมา private coaching กับครูเนี่ย ก็จะต้องมีเป้าหมายที่เป็นของตัวเอง ไม่เช่นนั้นชีวิตเราก็จะไปวันๆสเปะสปะกันไป ซึ่งครูเคยเป็นแล้ว พระเจ้าคิดอะไรปุ๊บมันก็ได้ปั๊บคิดอะไรมันก็ต้องเหมือนกับเสกขึ้นมานะคะ ซึ่งหลายๆคนเราจะบอกว่ามโนไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมาฟังนักเรียน เอส วี ไอ พี ครูนะคะที่แบบว่าโค้ชกันไปหรือว่านักเรียนคอร์สครูเนี่ยจะรู้ว่าคิดเราได้มันเป็นจริงๆ เมื่อเราคิดแล้วเราอยู่ในพื้นฐานของความเชื่อว่ามันเป็นไปได้สิ่งที่เป็นเป้าหมายเราก็จะเป็นไปได้นั่นเองนะคะ ข้อ สอง command like a king หรือว่าการออกคำสั่งให้เหมือนกับพระราชา หรือว่า like a queen ก็ได้นะจ๊ะ ถ้าเป็นในเรื่องงานเราสามารถ outsource ออกไปได้ ก็คือการที่เราออกคำสั่งออกไปว่าจักรวาลฉันต้องการสิ่งนี้ฉันต้องการชีวิตไลฟ์สไตล์เป็นแบบเนี้ยจักรวาลจัดการให้ฉัน หรือว่าบางคนบอกว่าเจ้านายใช้แหลกลาน <laughs> เราก็ outsource ว่าฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาความท้าทายได้อย่างดีทำงานได้ดีแล้วฉันก็มีผู้ช่วยนะครูเคยโค้ชนักเรียนคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ไปเขียนว่าเขามีผู้ช่วย ปรากฏว่าหัวหน้าก็มาช่วยงานเฉยเลย มีลูกน้องเสิร์ฟมาให้อีกคนหนึ่งเฉยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเราเป็น God เรามีความเชื่อที่มากพอเราใช้ formula ใช้สูตรนี้นะ มันจะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ข้อที่สามคือ play like a child ก็คือการเล่นให้เหมือนเด็ก เด็กๆ อยากจะจินตนาการเป็นอะไรก็ตาม สามารถทำได้เลย เพราะเขาไม่ต่อต้านในการที่เขาจะเชื่อค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ทำให้มันเป็นเรื่องที่สนุกเหมือนกับเล่นเกม อะไรที่มันไม่ผ่านด่านนี้ อะไรที่มันไม่รอดก็ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เริ่มใหม่ได้ นี่แหละคือคีย์ของการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดได้เร็วง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ก็คือ live like a billionaire การใช้ชีวิตอย่างเศรษฐีเนี่ยจริงคือพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆเสมอๆนะคะ ไม่เป็นน้ำที่เต็มแก้ว ทำงานด้วยความสนุกค่ะ ถ้าใครบอกว่าตอนนี้หนูก็ไม่ได้มีงานที่หนูรักมากอะหนูทำเพื่อเงิน มันจำเป็นจะต้องทำเนี้ย เปลี่ยน mindset ซะ อ่ะ ฉันทำเพื่อคนที่ฉันรัก เพื่อพ่อแม่ฉัน ฉันทำเพื่อตัวฉันเอง ฉันทำเพื่อลูกของฉัน ที่พวกเราตกมาตาย ก็คือการอยู่แบบเรียบง่ายค่ะ เมื่อก่อนครูก็ไม่เข้าใจ สมมติซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมรู้สึกแบบเสียดายตังค์ แต่พอเรารู้ความลับของกฎแรงดูดเราจะรู้ว่า อันนี้ยกตัวอย่างแค่กระเป๋าแบรนด์เนมนะ หรือว่าวัตถุสิ่งของ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าตัวเราค่ะ คุณค่าเราอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าเราตื่นรู้อันนี้แล้ว formula นี้ complete ค่ะ เอาไปใช้ได้เราจะทำให้เราเนี่ยออกแบบชีวิตเราได้ง่ายมากขึ้น เพิ่มความเชื่อให้เราได้มากขึ้น สำหรับวันนี้ bye bye ทุกคนกันไปก่อนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุข มีความรักสมดังปรารถนา สำหรับวันนี้ bye bye